เตือนสติลงทุนออนไลน์ EP นี้อยู่กับ Techealthgen หาเงินออนไลน์วันละ 150 บาท ไอ้ตัวนี้เป็นการเช่าเครื่องมือเขาเรียกว่าไงหุ่นยนต์แพทย์ เป็น AI หุ่นยนต์แพทย์นะทุกคน เดี๋ยวจะพาไปดูหน้าตานะมันเพิ่งมาได้สัก 2-3 วันนี้เลย อันที่หนึ่งเลยนะ การลงทุนของเขาเนี่ย มีให้เลือกลงทุนตั้งแต่เริ่มต้นอยู่ที่ 180 บาท ลงทุน 180 บาท เป็นหุ่นยนต์ผ่าตัดไมโครแฮนด์ระดับ S จะมีการได้รับผลตอบแทนอยู่ที่วันละ 35 บาท พอครบ 20 วันก็ได้เงินตอบแทน 700 บาท โอ้โห อะไรมันจะช่างเยอะขนาดนี้ แค่ระยะเวลาไม่ถึงเดือน เงินลงทุนของเราก็ขึ้นไปกว่า 3 2 3 เท่าตัวเลยทีเดียว แต่ถ้าเราลงทุนถึง 450 บาท เราจะได้ผลตอบแทนอยู่ที่วันละ 66 บาทด้วยกันนะ เรียกว่า AI วินิจฉัยโรค ถ้าลงทุน 966 บาท เราจะได้เงินคืนนะทุกคนวันละ 150 บาทด้วยกัน ผลตอบแทนเนี่ยนะทุกคนนะอยู่ที่ 8,250 บาท แต่ถ้าเราลงทุนเพิ่มอีก 1,968 บาท เราจะได้ผลตอบแทนรายวันอยู่ที่วันละ 360 บาท เยอะมากๆ นี่เรียกว่าประมาณสัก 4-5 วันก็คืนทุนกันแล้วมั้งเนี่ย ถ้าสมมุติลงทุน 2,862 บาท จะได้เงินคืนกลับมาวันละ 540 บาทด้วยกันนะทุกคน 540 เนี่ย ก็ประมาณเท่าไหร่ 6 วันคืนทุน โอ้โห น่ากลัวจังเลย 6 วันคืนทุนนะ แล้วก็สมมุติอยู่ยาวๆก็ได้ถึง 48,000 ถ้าเขาอยู่กับเรายาวๆ ถ้าเราลงทุนถึง 4,548 บาท จะได้กลับมาวันละ 870 บาท 5 วัน 5 วันนะทุกคน 5 หรือ 6 วันคืนทุนแล้ว แต่ถ้าเราลงทุนถึง 8,160 บาทด้วยกันนะ เราจะได้เงินตอบแทนวันละ 1,800 บาท ตัวนี้ 4 วันนะ 4-5 วันคืนทุนอีกแล้ว ถ้าลงทุนถึง 16,200 บาท ประมาณสัก 3-4 วันนี้ก็คืนทุนอีกแล้วทุกคน มันช่างเป็นอะไรที่คืนทุนเร็วเหลือเกินนะตัวนี้ แทบจะไม่ต้องทำงานหากินแล้วทุกคน เอาจริงๆนะ สมมุติว่าเอาแบบสบายๆนะ มีสัก 2,000 นี่ลงไปเลยนะ น่ากลัวจริงๆเลย ประมาณสักเท่าไหร่มาละ360 โอ้โห ค่าแรงขั้นต่ำเลยนะเนี่ย แทบคนไทยมีเงิน 2,000 นี่ก็ไม่ต้องทำงานทำมาหากินแล้ว ก็รวยแล้วทุกคนนะ ไม่ต้องไปทำงานอะไรกันแล้วละ อยู่เฉยๆก็มีตังค์ใช้เฉยๆซะงั้นนะ สำหรับตัวนี้นะ โอนเงินลงทุนนะ บัญชีนะชื่อนางสาวประภัสสรดุลพฤกษ์ศักดิ์นะ รหัสพร้อมเพย์ 0819971125 ไอ้ตัวนี้เพิ่งเคยเห็นชื่อนี้เหมือนกันนะรู้สึกจะเปลี่ยนชื่ออีกแล้วนะทุกคน สำหรับวัฏจักรแชร์ลูกโซ่นะอันนี้เอามาเล่าสู่กันฟังนะสำหรับแชร์ลูกโซ่ก็คือเขาจะเป็นข้อมูลจากกลตนะเขาก็จะบอกว่าการแชร์ลูกโซ่เนี่ยคือเอาธุรกิจมาบังหน้านะเช่นธุรกิจขายตรงลงทุนหุ้นต่างประเทศหรือว่าให้ลงทุนซื้อให้เช่าอะไรบางอย่างนะทุกคนแล้วก็การันตีผลตอบแทนสูงผิดปกติเลยทุกคนก็แบบว่า4วันคืนทุนอะไรอย่างนี้5วันคืนทุนเอาเงินให้เขาไปแล้วก็อยู่ๆก็ได้เงินกลับมาทุกวันทุกวันทุกวัน 4-5 วันได้ต้นทุนคืนหลังจากนั้นกำไรรวยมหาศาลเลยทุกคนลองคิดดูดีๆนะเขาเอาเงินจากไหนมาตอบแทนเราก็เอาเงินจากคนที่เขามาลงทุนใหม่ไงเอามาจ่ายให้คนเก่านั่นเอง แล้วช่วงแรกก็จะได้ผลตอบแทนจริงใช่ไหมกระตุ้นให้คนแบบชวนคนมาเพิ่มเยอะๆนะทุกคนนะสุดท้ายจบไม่สวยนะหมุนเงินไม่ทันนะแล้วก็แชร์ล่มหายตัวแล้วก็สมัครทำสร้างเว็บใหม่ขึ้นมาให้เราลงทุนวนไปเรื่อยๆเขาบอกว่าตราบใดที่คนยังมีความโลภแชร์ลูกโซ่ไม่เคยตายกลับมาพร้อมกับกลโกงใหม่ๆเพื่อหลอกเหยื่อให้ติดกับดักเกิดความเสียหายเป็นมูลค่ามหาศาลเป็นวงกว้างจนเป็นข่าวดังอีกครั้งและอีกครั้งก็มีข่าวได้ทุกวันนะทุกคนนะสำหรับวงเรียกอะไรธุรกิจแชร์ลูกโซ่ที่แบบมาใหม่ๆหน้าตาแบบเข้าถึงง่ายโอนเงินได้แล้วก็มีเว็บไซต์มีอะไรอย่างนี้แพลตฟอร์มนะ เอาข่าวมาเล่าให้ฟังกันนะข่าวปี 2566นะทุกคนช่อง3รายงานนายเอนะอายุ68ปีพาลูกสาวนามสมมติบีอายุ17แจ้งความเจ้าที่ตำรวจเมืองเลยลูกสาวถูกหลอกลงทุนนะแพลตฟอร์ม ชื่ออะไรแวนเทจนะทุกคนมูลค่าความเสียหาย 700,000 บาทด้วยกันก็เป็นเว็บไซต์แวนเทจนะลงทุน แล้วก็มันเกิดขึ้นได้ยังไงต้อง 700,000 นะก็บอกว่าน้องเอนี่เราเงินลงทุนครั้งแรกเนี่ยเอาเงินลงทุนไป 3,000 บาทนะแล้วก็พอโอนไปนะก็ได้เงินปันผลกลับมา300 บาท 7% แล้วก็ไปลงเพิ่มอีก 5,000 นะทุกคนแล้วก็ครั้งที่3เนี่ยเขาจะถูกโน้มน้าวให้โอนเยอะๆนะช่วงนี้ก็มีหลายเว็บหลายแอปเอามาโปรโมชั่นกันนะทุกคนรีบลงโอนแบบ 15,000 โอน 3,000 นะแล้วได้ผลตอบแทนวันละ 500-600 อะไรอย่างนี้ ก็มาโปรโมทกันเยอะแยะหมดเลยแล้วก็น้องเอก็น้องบีน้องบีน้องเอน้องเอก็โอนเงินเอาเงินบัญชีพ่อโอนอีก 400,000 บาท รวมแล้วเป็น 500,000 นะแล้วก็บอกว่าเงินนี้ถอนไม่ได้ทุกคนต้องโอนเงินเพิ่มไปอีก 160,000 บาทนะทุกคนจนถึง 700,000 บาทแล้วสุดท้ายเขาก็ทำอะไรบล็อกแล้วก็ปิดนะแพลตฟอร์มหนีติดต่อไม่ได้หายตัวไปสูญเงินเลยทุกคนลองคิดดูดิถ้าสมมุติน้องบีเนี่ยเป็นคนในครอบครัวเราล่ะ นะทุกคนอยู่ๆก็เอาเงินโอนไปให้มิจฉาชีพนะครอบครัวก็จะลำบากนะทุกคนเด็กๆก็จะเป็นความเครียดนะเด็กบางคนรับมือกับความเครียดไม่ได้นะเกิดความสูญเสียอีก ไม่สงสารกันบ้างเลยทุกคนนะลองคิดดูดีๆนะ มีทั้งแบบ ภาษีตาสานี่โดนหลอกให้ลงทุนเอาเงินเก็บมาตลอดชีวิตมาลงทุนไปกู้หนี้ยืมสินมาลงทุนก็มี แล้วเขาหายไปนี่ติดต่อใครไม่ได้เลยทุกคน ลองคิดดูดีๆนะถ้าสมมติใครมาชวนลงทุนอ่ะเขามีใบอนุญาตจากกลตหรือเปล่ามีใบอนุญาตจากธนาคารแห่งประเทศไทยไหม ถ้ามันถูกกฎหมายถ้ามันดีจริงนะเขามาชวนเนี่ย ส่วนใหญ่นะบริษัทที่รับอนุญาตบริษัทใหญ่โตยังไม่สามารถที่จะการันตีผลตอบแทนได้เลยทุกคนถ้าไม่ใช่บัญชีเงินฝากนะที่จะบอกว่าดอกเบี้ยอยู่เท่าไหร่ 0.25 0.5 แต่ถ้าลงทุนซื้อหุ้นไม่มีใครการันตีผลตอบแทนได้เลยกองทุนสำรองเลี้ยงชีพนะกองทุนนะทุกคน หรือไม่เป็นกองทุนรวมนี้เขาก็ยังบอกเลยมีความเสี่ยงระดับเท่าไหร่เท่าไหร่มีความแบบเงินที่แบบลงทุนไปมันอาจจะลดมูลค่าก็ได้นะซื้อกองทุนไป100,000นะมันอาจจะเหลืออยู่แค่50,000ก็ได้นะทุกคนเนี่ยเขาก็จะบอกล่วงหน้านะส่วนไอ้แพลตฟอร์มพวกนี้นะไม่เคยบอกอะไรเลยบอกว่าลงทุนแล้วได้แต่เงินได้แต่เงินได้แต่เงินนะทุกคนโอเคก็พูดคุยกันประมาณนี้ไม่อยากให้ใครตกเป็นเหยื่อมิจฉาชีพนะคะก็สำหรับสติลงทุนออนไลน์ EP นี้ไปก่อนสวัสดี